ชชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวคว้คว้าแค่เพียงที่ไหวแล้วใจไม่เจ็บชำ้ำและภูมิใจกับสิ่งที่อทำร,ร,รวมทั้งจดจำแค่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหม แชาราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้น